สวัสดีค่ะ วันนี้ทางบริษัทพัฒนายนต์จะมาแนะนำในตัวสินค้า ซึ่งตอนนี้เป็นยอดฮิตในท้องตลาดนะคะ เป็นรถเข็นนะคะ เป็นรถเข็นที่เราทางพัฒนายนต์ได้นำเข้ามาโดยติดแบรนด์ patcopower นะคะ แล้วมาดูตัวลักษณะของตัวรถกันนะคะ เป็นตัวโครงรถเหล็กนะคะ เป็นรถเหล็กซึ่งจะขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ Honda เป็นรุ่น GSV 160 นะคะ แรงม้าสุทธิณขณะนี้อยู่ที่ 4.4 แรงม้านะคะ แล้วเรามาดูว่าแรงม้าตัวนี้มันจะบรรจุถังน้ำมันได้อยู่ที่น้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่ 1.6 ลิตรนะคะ 1.6 ลิตร น้ำมันเครื่องจะบรรจุอยู่ที่ 700 ซีซีนะคะ 700 ซีซี นี่คือช่องน้ำมันเครื่องที่เราเติมเข้าไปนะคะ ส่วนตัวรูปทรงของตัวรถนะคะ รถ คันนี้สามารถปรับระดับได้ ทั้งหมด 10 ระดับนะคะ 10 ระดับนะคะ ตรงนี้ 10 ระดับนะคะ ส่วนล้อนะคะ ล้อหน้า รัศมีวงล้อจะอยู่ที่ 7 นิ้ว นะคะ 7 นิ้ว พร้อมตัวขับเคลื่อนง่าย เพราะมีลูกปืนนะคะ มีลูกปืน ส่วนล้อหลังก็จะอยู่ที่รัศมี 8 นิ้ว นะคะ ล้อหน้าล้อหลังจะต่างกันนะคะ ในโครงรุ่นนี้นะคะ โครงเหล็กรุ่นนี้นะคะ เป็นลูกปืนเหมือนกันทั้งหน้าและหลัง นะคะ ส่วน ตัว กระบุง ตัวที่เก็บหญ้านะคะ ตัวที่เก็บหญ้าจะเป็นพลาสติก ซึ่งจะเป็นตัวเหล็กเกี่ยวล็อก ตัวเก็บหญ้ามีความจุในการเก็บหญ้าอยู่ที่ 45 ลิตร นะคะ 45 ลิตร ซึ่งการตัดเนี่ย เราสามารถเก็บไว้ในนี้ได้เลย แล้วก็ถอดได้ง่ายๆนะคะ เป็นตัวเกี่ยวที่เก็บหญ้า นะคะ ส่วน คันเร่ง นะคะ คันเร่งก็จะเป็นระบบโยกนะคะ ความเร็วกระต่ายกับเต่านะคะ การเร่งเครื่องก็ขึ้นอยู่กับการเร่งที่มือเราเลยนะคะ ส่วนรถตัวนี้นะคะ จะมีความทนทาน นะคะ ความทนทานแล้วก็สะดวกในการใช้งาน เวลาเราใช้งานสิ่งแรกที่เราจะต้องคำนึงก็คือในส่วนของการดูแลรักษาเครื่อง นะคะ เติมน้ำมันเชื้อเพลิงให้เรียบร้อยนะคะ เติมทั้งน้ำมันเชื้อเพลิงน้ำมันเครื่อง นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูใบมีดกันนะคะ ใบมีดของโครงรุ่นนี้นะคะ เป็นรัศมี 19 นิ้วนะคะ ตัวถังรถเป็นรัศมี 19 นิ้วนะคะ แล้วใบมีดตัวนี้จะสวิงได้ นะคะ สวิงได้หากโดนของแข็งนะคะ หรือโดนหินนะคะ สามารถพับ หลบนะคะ แล้วแรงเหวี่ยงของตัวเครื่องยนต์จะทำให้ใบมีดกลับมาสู่ในระดับเดิม นะคะ จะมีความเซฟปลอดภัยนะคะต่อผู้ใช้งาน ค่ะเดี๋ยวเรามาดูรถกันนะคะว่าถ้าลงพื้นที่จริงๆแล้วเนี่ยรถจะมีความคล่องตัวแค่ไหนในการใช้งานนะคะซึ่งเราบอกแล้วว่าจุดพิเศษของเราเนี่ยล้อเราเป็นล้อพร้อมลูกปืนนะคะการเคลื่อนของล้อมันจะไปได้ง่ายนะคะจะไม่สะดุดด้วยพื้นที่ของหน้างานเอง ปกติแล้วการใช้รถ ทุกครั้งนะคะเราต้องสำรวจพื้นที่ก่อนว่า มีหินหรือเป็นหินใหญ่ๆมากน้อยแค่ไหนนะคะเพื่อสะดวกในการใช้แรงของตัวรถนะคะเขาจะเคลื่อนไปได้ง่ายนะคะสามารถถอยหน้าถอยหลังได้นะคะส่วนของ กระบุงหรือตัวที่เก็บหญ้าหากเราทำการตัดเรียบร้อยแล้วนะคะเราสามารถถอดแล้วก็เอาไปทิ้งได้นะคะตัวตรงนี้ แล้วการเก็บของรถที่เราบอกว่ามันสามารถพับเก็บได้นะคะเราสามารถเก็บจากตรงนี้ได้เลยนะคะ จะสะดวกง่ายโดยการเอาน็อต2ตัวนี้ออกนะคะ เราสามารถตรงนี้แล้วก็เก็บกระบุงตรงนี้ออกนะคะ เก็บตรงนี้ออกได้แล้วเราก็ เอาแฮนด์สองข้างนี้ออกได้เลยนะคะ ออกเพื่อจะเป็นการพับเก็บ ของตัวแฮนด์นะคะ การเก็บนะคะการเก็บเราต้องไม่ให้สายคันเร่งตึงนะคะถ้าตึงเมื่อไหร่ที่สายคันเร่งจุดนี้ งอนะคะการเร่งเครื่องก็จะสะดุดทันทีเวลาเราพับเก็บนะคะ พับเก็บลงไปนะคะจะเหมาะกับ บ้านที่มีพื้นที่จำกัดนะคะบ้านที่มีพื้นที่จำกัด ส่วนของตัวการปรับระดับของตัวรถนะคะ เราดูว่าความสูงต่ำของต้นหญ้านะคะความสูงต่ำของต้นหญ้าเราต้องการระดับที่เท่าไหร่นะคะ เรามาดูว่าเขายกแล้วเนี่ย สามารถที่จะยกได้ทั้ง4ล้อเลยหรือไม่นะคะเรามาดูนะคะ การปรับระดับของตัวรถนะคะ เราสามารถปรับได้จนชิดถึงพื้นได้เลยนะคะ ก็คือสูงสุดของการปรับระดับนะคะ แล้วเวลาเราทำการยกมันจะปรับทั้งหมด4ล้อเลย ทั้งหมด4ล้อเลยนะคะ ความยาวของต้นหญ้านะคะที่เราต้องการเราดูตามระดับของตัวรถ นะคะว่าเราต้องการ ปรับอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ต่ำสุดของตัวรถ ต้นหญ้าจะอยู่ที่ประมาณ1เซน หรือ10มิล นะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้ว เราไม่จำเป็นถึงขั้นจะต้องติดขนาดนี้นะคะ โดยทั่วไปเขาจะอยู่ในระดับกลาง หรือระดับที่5ของโครงรถนะคะ การใช้งานสะดวกสบายค่ะ การประกอบก็ประกอบได้ง่ายเหมือนเดิมนะคะกลับมาถึงที่เดิม พยายามดูสายคันเร่งนะคะ สายคันเร่งอย่าให้มันหัก นะคะอย่าให้หักนะคะ การประกอบก็ประกอบได้เหมือนเดิมเลยค่ะ หมุนไป ยึดให้ปกติ ให้แน่นนะคะ ให้แน่น การใส่กระบุงหรือที่เก็บหญ้า เราก็ประกอบเข้าไปได้เหมือนเดิม นะคะจะสะดวก ในการใช้งานนะคะ สนามหญ้าที่เหมาะสำหรับ เครื่องตัดหญ้าประเภทนี้จะเป็นสนามที่ ค่อนข้างเป็นหญ้าประเภท ญี่ปุ่น หญ้านวลน้อยนะคะ จะเหมาะกับเขา แล้วก็การดูแลหรือการตัด พื้นที่ของการใช้รถ เราจะไม่แนะนำให้ลูกค้าใช้พื้นที่ที่เป็นน้ำนะคะ เพราะถ้าเป็นน้ำแล้วเนี่ยส่วนของตัวถังรถเองเนี่ยซึ่งมันเป็นเหล็ก มันจะเกิดสนิมได้ยาก อันนี้เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่มาฝากให้ นะคะ สามารถเป็นการตัดสินใจของลูกค้าได้ค่ะ ค่ะ โดยรวมของรถรุ่นนี้แล้ว โดยท้องตลาดเนี่ย เราจะเห็นสินค้าตัวนี้เยอะมากนะคะ แต่วันนี้พัฒนายนต์มาเน้นในจุดเด่นของสินค้าตัวนี้ ซึ่งเพิ่มความมั่นใจกับลูกค้าที่สามารถตัดสินใจซื้อสินค้าได้ แล้ววันนี้บริษัทพัฒนายนต์ ขอแนะนำสินค้าตัวนี้ และจะมีสินค้าตัวอื่นในคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ